สวัสดีค่ะ อยู่กับปูนะคะ Enjoy Moment by ปูนะคะ ช่วงนี้คือช่วง Enjoy พาแซบนะคะ วันนี้ปูจะชวนทุกคนมากินลาบเนื้อนะคะ แต่ถ้าใครไม่กินเนื้อปูต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ปูทำลาบเนื้อเนาะใส่ผ้าขี้ริ้วเยอะๆ อร่อยค่ะ แล้วก็มีเมนู หมูคลุกฝุ่นนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปทอดเนาะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมากินด้วยกันเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ นี่ใส่ผ้าขี้ริ้วเยอะปูชอบกินผ้าขี้ริ้ว แต่ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วถูพื้นนะ ไม่กินอันนั้นนะ <laughs> เผ็ดสะใจ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะเนี่ย
Okay.
ข้าวเหนียว ผักก็จะมีผักชีนะคะ แล้วก็มีใบมิ้นท์เนาะ แล้วก็มีแตงค่ะ ช่วงนี้เป็นบ้าอะไรไม่รู้กินแต่ลาบ หมู หนังมันเหนียว เพื่อนๆเป็นไหม ถ้าช่วงไหนอยากกินอะไรก็จะกินอยู่นั่นแหละ ทำกับข้าวซ้ำกันไป ซ้ำกันมาอยู่นั่นน่ะ ปูคิดว่าปูจะทำกระเพาะปลา ซื้อไข่นกกระทามาละ วันนี้ว่าจะทำไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า ว่าจะทำเค้กก้อนหนึ่ง แล้วว่าจะทำกระเพาะปลาต่อ หมู กรอบมาก บางส่วนก็กรอบบางส่วนก็เหนียว <laughs> แต่ถ้าถามปูปูชอบกินกรอบๆนะ วันนี้อยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครกวนดีจัง พ่อแม่แฟนก็ไม่อยู่ แฟนก็ยังไม่เลิกงาน กินข้าวเหนียวกับลาบเนื้อแบบนี้นึกถึงสมัยแต่ก่อน สมัยยังสาว ตอนนี้แก่แล้ว ปูอยู่ทางเหนือเนาะ ตอนเช้าเวลาไปกาดอะไปกาดหมายถึงว่าไปตลาดนะคะ ก็เวลาปูไปตลาดเช้าเงี้ย หรือว่า ตอนเย็นก็ตามมันจะมีต้องมีตลอดเลยนะ ถ้าทางเหนือนั้นจะมีลาบ มีข้าวเหนียว ลาบเหนือ นั่งกินกับข้าวเหนียว ยิ่งได้ไปนั่งกินริมน้ำนะเป็นซุ้ม ซุ้มตามน้ำอ่ะ มันจะมีนั่งกินแบบว่าเป็นซุ้มเป็นซุ้มซุ้มริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งลาบมานะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะแล้วก็มีกุ้งเต้นอีกนะหูยเสียบเสียบค่ะเพื่อนๆค่ะ พูดแล้วก็คิดถึงไทย อยากกลับบ้าน อร่อยมากเลยค่ะ ผักก็ ซื้อมาได้ 2-3 วันแล้ว เริ่มจะเหลืองแล้ว ต้องรีบกิน หากระดูกอ่อน เอาไม่ใช่ นึกว่ากระดูกอ่อน มันเป็นหมูสามชั้นที่ไม่ติดกระดูกอ่อนมาด้วยน่ะปูชอบกินกระดูกอ่อนเวลากัดมันสะใจเดียว แต่ก็กลัวเหล็กหลุดนะ แต่ก็กิน เพราะชอบเนาะ อร่อยอร่อยแล้ว เดี๋ยวปูต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปูนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ดูแล take care นะคะเดี๋ยวปูขอตัวกินต่อก่อนนะ